สวัสดีครับขอเริ่มบทสวดมนต์ความเพียรไหว้กูหกแปดห้องสามในวันที่สามสิบครั้งที่สามสิบของผมบาโมเอสเคหนึ่งสองหนึ่งนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อสิบแปดนะครับขอเริ่มที่อีพีหนึ่งก่อนนะครับขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายอุปถัมภูชารรมบูชาสักพะูชา และอาจริยาบูชาแกลุ่บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะนนในบุตสวดอย่างตอนเนื่องด้วยเถิดบ <c oughs> ุตรสวดชุมนุมเถิดเวดา <c oughs> สมันตาจะกาจะาราจักรวาลสุวรรณาชันตุเทวตาสตามังมุนิราชัะขุสุนันตุสักขโมกขัง สัคเเกเมจลูเปสิริสิขาลัตเตจักตาจันตาลิเกวิมาเนสีเปลเถจคาเมตารุวะนะคข้าเนเเคหาวัตถุมหิเกเตภุมมาชายันตุเทวาชลถาวะลาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะจัดวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสะวนากาโอยัมพัทันตาธรรมมัสสะวนากาโอยัมพัทันตา ธรรมมาสาวนากาโลอัยยามพัฒนาุปดบูชาพรัตนตาไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามาอิมินาสกาเลนะทำมังอภิปุชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามาปดกาบพรัตนตาไตอาหังสมมาสุตโตภควาปังภวันตังภวเทมีสุวัคาโตกตาตโมธมรมวัชามีสุติปันโนภควาโตซาบุสังโคสังฆนามมี บทที่สบทสมสวดแลมการศิกิจานโมูตสาปะคตุะตสมาสุตสานโมูตสาพะคตุราตสมาสพุตสานโมูตสาพะคตวะตสมาสุตสาบุสวดไตสรนคมณนาปาถรผู้างสรนักชจติมีตั้มัางสรานังกชาฉามีสร้างฆังสรนักชาติมี Tadi ampi putang saranang kaca ame, tadi ampi tamang saranang kaca ame, tadi ampi sangkang saranang kaca ame, tadi ampi putang saranang kaca ame, tadi ampi tamang saranang kaca ame, tadi ampi sangkang saranang kaca ปุสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสระนังอัญญังภุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูสุสะปทานัตติเมสระนังอัญญังธัมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูสุสะปทานัตติเมสระนังอัญญังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูสุสะปะวะปะคาถาบทสวดมหบทิี่บทสวดสมหาสมัยสูตร हेव मे सुते सके सुभर कपिड़ा सुता के न सते पंच मातेत สีจารโลกาทัตถุยเทวเตเยปุยนาสนิปนิตาหุนตีภาควันตังพัฒนายาสร้างกัญจาอัตถโคจตุนังสุตาวาสัจยาิกานังเทวนาอัตเตตาทัโคสีออยังโคภาควาสเกสุวิยารตีกับปิลาวตุสมิงมหาวเนมหาตาปิคุสังเขนาสติงปัญชะมเตหิปิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารโลกาทัตถุย เอวตาเยอุเยนาสนาันิปิตาหุนติภควันตานะภควันตังทศนายยาภิกขุสั้างกันจายัานนูนะไม่ยัมปิเยนาภควาเรตุปาสัางกมยยามะอุปสัางกมิตวาภควาโตสันติเกปัจจัยก่คาท่าภาสยามาติ อะระโกตาเทวตาเซยธาปีนามาาลวาปุริโซสังมิตังวาพาห้างปะชาเลยยาปาละปะชาลิตังวาอาห้างสมินชัยยาเอวะเมวะสุทาวเซสุเทเวสุอันอันตะไรตาปะกวาโตปุระโตปุปาตุระหังสุ อรโคตาเทวตาปัจจวัตตังอภิวาเทวาเอกามันตังกระทั่งสุเอกามันตังติตาโคเอกาเทวเทวตาพระจวโตสัตติเกอิมังกระทั่งอภาสีมหสมโยปวนาสมิ่งเทวกายาสมาคตามาคาธรรมไหมังธรรมสัมยังตักตาเยวาอราชิตังตะสซังกันติอรดโคอปราเทวตาพระจวโตสัตติเกอิมังกรทั่งอภาสี ต,ตาตาพิกโกสถามาทาัทททาท้งธรรมธรรมะท่ห้างสุสมาท่าหังสุจิตตังอัตโนหุชุกะมะกังสุซาลทิวเนตานิคาเอตวาอินทรินิยะอินทริยาน,นิหักหลักขั้นติปติตาตี เอตโคปราเทวตาพระวัตโตสั้นติเกยมังคตังอาพาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินตะขีลังโอหัตจำมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาวิมลา จันจักกุมตาสุทันตุสุสู้นะคะาติอาตโคอัปาราเทวตาพระกวโตวสั้นติเกอิมังขาทตั้งอภาสีเอเกเจีพุทธังสนังคาตาเซนะเตคารมิสั้นติอภายภูมิงปะหายมันุสั้งเทหังเทวกายยังปะิปุเลสั้นติเตอาตโคประ,วะกวาบิคุมอมันเตศิเยปุเยนาพิกเวทสัสสุโอกาทาตุสุเทวตาสั้นิปริตาหุนติตถาคตังตัสนาญาภิกุสรขันจา เยปิเตพิกเวอาเฮสุงตฏิตตามัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตานังเอตตาปริมายะเยวะเทวตาสนิปฏิตาเฮสุงเสยยะธาปิไม่หังเอตาระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตามัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตานังเอตตาปรมายะเยวะเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติ สยยาาปีไม้ห้งมเอตาเรหิอาจิไคซามีปิกเวเทวกายานังละมามีกิตยิซ่ามีปิกเวเตวกายานังละมามีเจสิซามีปิกเวเทวกายานังระมามีฟังสุนาธาซาตังมนาสิกาโรทาพาสิซามิตีเอวัมพันเตติโตเตปิคูปะควโตปจัโซสุ้งปะควาเอตาโวจ่า สี่โลเกมนุษย์กัดสามียะยะธาพุมมาตัสสิตาเยสิตาคิขับพลังไปหิตตาสมาอิตาปูโุสีหาวะละสั้นีนาโลมหังซาภิวพิัพบุโนโอทาตามนาซาสุทธาวิปัสสั้นามานาวลามานาวิลาริโยปัญจะเซตเตย,ยตาไวาวันเนกาปิละวัทเวตาโต ตะโตอัมันตอิสัทาสาวกเกสัสนายนะเตเทวกายาภิกันตาเตชวิชานาาภิกโเตจตอตัปปมรุงสุตวพุทธสสสนังเตสัมปาตุราหปยานังะมนุสาสะอะมุสานะทสนังอเปเกสะตมทุงอสหัสสังอทสตริงสตังเอสหัสสานังอะมนุสานะมทะุงเอเปอเปเกนตมทุงสาสพพุทธะพุทธา อุดาหุงปัญจะสพพังอภิญญายาวะวะกิตวานาจักุมาตะตาโตอมันตยิสท่าสาธะาเกสัสเนรเตเทะวะกายาพิกตาเตวิชานาถาพิกวโวเยโวห่างกิตยิสามีพิลาหิอนุปปภาาะโซสัตะสตะสัตตะสหัสาวะยาค้าคุม,มากาปิะวัตวา ที่มันโตจุติมันโตนัววันโตยัสสินโมุทามาภิกขามุงภิกุนางสมิติวนนางชัสาสะเฮมวายาคานาตตะวันนิโน่ที่มันโตจุติมันโตนัววันโตยัสสินโอมุทนามาภิกขามุงภิกุนางสมิติวันนางสาตาคีลัยติตาสะยาคานาตตะวันนิโน่ที่มันโตจุติมันโตนัววันโตยัสสินโอมุทามาภิกขามุงภิกุนางสมิติวนาัง อิจเตตโสลสสะหัสสะนาคานานตวันิโนอิทิมันโตจุติวันโตวันนวันโตยัสสิโนมุทมานาภิกขุภิกขุนังสติวนังเวสัมมิตาปัญจสตายะคนนตวนิโนอิทมันโตจุติมันโตวนวนโตยัสสิโนุทมานาิกุภิกขุนสตินังุภิโราชาไคโกเวบุลสานิเวสนังภิโยนังสตสหัสสะภักยัคคานปะลีปะยิปาสติ กุมพิโรราชาไครโกโซปาคัสสมิติมนังปุริมันจะที่สร้างราชาทตาราโทปัสสาสติคัทพันนังอธิบติมาหราชาจัสสิโซบุตตาปิตัสสะพะอวิทนามนามามหาพลาอิจิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโลห์โมทัมนาพิกะมุงพิโคนังสมมิติมนังทักกีนันจะที่สร้างราชาวิรุณโหตัมปัสสาสติกุมพันธานังอธิบติมาหราชาจัสสิโซปุตตาปิตัสสะพะอวิทนานามามหาพลา อีที่มันโตชุติมันโตนัมันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมงพิกุนางสเปติมนังปัญชิมันจ่าที่สร้างราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอาิปติมาหราชายาสัสิโซปุตาปิตาสภพโวอินทนามามหภพลาอีที่มันโตชุติมันโตนันมันโตยาสัสิโน โมทนามาพิกะโมทมานาพิกามุงพิกุลนังสมิติมวนังปุตตะรัมจะกรที่สังราชอาวุเวโรกัระพสชาสติยักข้านังอธิปติมหาราชาจาสสิโซผุตตาปิตัสสาพรอินทนามามหาพราอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตศยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุลนังสมิติมวนังปุริทะปุริมาทิสังราช กุิมาทิสร้างตตาราโทากิเนนาวิรุนกโกปัจจิเมนาวิรูปโกกูเวรตะตะโรอัตระท่สร้างตตารเตมหราชาสมันตจตุรรทิสาทัดทันตะละมานะทัดอัดทังสุวานกา,าลปีละวะัะวะทโทเวย์แตสร้างมายาวิโนโทารซาควันจานิกาสะท่ามายากูเดนทูเวเดนทูวิวปูจาวิปุโตาสาจันทนาการมาเสตโทจากิน,นุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอมะโอปะมันโยจะเทวสุโตสมานตลิ จิตตาเสโนโจะทันทัโปโตรนะโรราชาชโนสโกอาคูปัญจสิโคเจวะคำคิมพะรูสุยวัชสาเอเตจันเยจราชโนบักันทภาสาหาราชพีโมทามานาอภิกามุภิกุนางสมิติวนางอทาคุชนนาน,นาภาษานาคาเวาาสาาร,า,รา,าสาตัชกาคำภาลัสตาลาอาคูปายคาสาหายาติพี ยามุนาตตาราธาจา่าอคูนาคายาสัสิโนเอาราวัณโนมาานโคสโสปาคะสม,มิติวนางเยนาคาาเชสสาหะสาธารันติทิพาทิขาภะกิวิสุทธิจัจจคูเวหายาสาเตวนะนัมัชชปัตตาจิตาสุปันาอิติเตสาวนามมงอภัยยันตธานาคาราชามาสีามมาสีสุปันโตเขมะมะกาสีพุทโธ สันหาหิวาจหิวปะวะอุปะฮะยันตานาคาสุปันนาสรณะน์สระมะกังสุปุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราอิสตาสะพาพาตโรวาสะวะสะวาสะวัตเสตยิทิมันโตยะสัจสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธนะธานะเวคาสาเปปะติเตสุจิติจาปฮาภาโทนมุจีสหะสัตันจะลภะริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันน <anto> e <ım ensen> <im> ิยติหิตวาพระลิงเสนางวราหุพัฏฐะปัมุปาขโมสมาโยธานิพัทันเตปิกุนางจะมีติวันังอาภปจะเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมุวารุณาวารุณาเทวาโสมมจยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยัสัินโอทะเสตเะสากายาสเพนานตะวันนิโนชติมันโตชติมันโตนาวันโตยัสัินโอ โมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสมติวนังเป็นทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวจมาจันทสุจันทสุปนิสาเทวาจันทมากูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมากูปุรกิตานักขานิปุรกิตวาอาคูมันทะวลากาวสุนางวสโวเทโตสังโกสักโกปาคาปูรินทโถทศเสตสัสชากายาสเพนานตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสัิโนโมทามนาภิกำมงภิกุนางสมิธิวนางอทากูสาคูเทวาชละมัคิสิขาวิระดิวะอริทกาจโลชาจาอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอันจุตตาจัอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูวาคูวาสะโหยอนเณสิโนเกษเทสัสถากายาสเปนานัตตะวันนนโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสัิโนโมทมนาอภิกขมงภิกุนังสมิธิวนาง สมานะสมาหาสมานามมนุษย์สาตนุษย์สัตว์ุสุตตมากิทาปัทุทิกาอากูอาคูปัโนปัทโทศิกาภะาาคะุหัรลโยเทวายจจโลหิตาหิตาวาสิโนปราคามหาหะปราคาอาคูธเทวายาส,าสัยาสาสิโนทเสเตสัสตากายาสเพนานตวันิโนที่มันโตจุติมันโตและวันโตยัสสิโนโมทมมนาอภิกรรมุภิกุนังสมุติวนังสกุกากะลุกะลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาาัสสาสหะ โกตาตักไคยหามโมฆาอาทาคูเทวายุจักนาสถามตาหาลัคาชามิสกาจยสสินนะนยังอาคาปชนนโยธิสาภิวัสติเสเทตัสตากายาสเพนานตวันิโนยิ่ิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสินงมุตมนาภิกขมงภิกุนางธรมิตวนางเขมิตาตุสตายามากตกาจายสสิโนสัมพิตกาลามาเศถาวาโชตินามา จะอาสวะอิม,มานารติโนอาคุยอาถากูปะริมิตาถ้สเศรษฐีสัตสสากายาสเพนานัตะวันนิโนที่มันโตที่มันโตนตัว,นวันโตยาสัสสิโนโมทัม,มานาพิกามุงพิกูนังสัมติวันาเสรษเทเทวะกะพิกายาสเพนานัตะวันนิโนนามันวินเยนะอาคันชุงเยจันเยจะสาธิสาสหามาวุฒาชาติมัคขีลังโอทะตินนะมานาสวังทักเขมุ ทักเขโมฆะตะรังนาคังจันลังวะอสิตาติตังสุปรามาปรมโตจ่าปุตตาอิจิมาโตจาสหสันนังกุมารโอติสจาติติโสจ่าสาวภาคะสมิติวนังสหัสสะบรามาโลกานังมหาบรามพิจิตตาติอุปปนโนทุติมัโตพุมมมภยโยพยัสสิโสททเสทาอิสลาคูปัญเจกาวะสวัตติโน เตสัญจามาชัชโตอาคาหาลิโตปริวาปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสปรมัมมเกสมาราเสนาอาภิก,ภการมีปัสสะกันหัสสะมันทียังเอกะเอถาคันหัถาพันธถาราเเคณะพันะพันธา,ามัตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุมุจจิถามุจจิถาโกจินัง อิติตตธมหาเสโนโกกันหาเสนาเอปอเปสีปานิณาตาลาตลาตละมาหัตจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคธน,น,ทน,ทน,ทนันโตธนธนันโตสวิชุโกตถาโสัญจุวะทาวติสังกุโตอายรรสังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานาชกุมา,าตโาาตอมันตยีสัทธาสาวเกศเสนรเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนางวีตวีตระราเคหิปะกมุงเนสังโลมอัปปิชโยงสัพเพวิชิวิชิตาสังคามาภะพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชนุสติโกโวธรรมจักกับปะวัฒนสูตร เอวบาเมยสุตังเอกังสมัยังปากกวาพารังเสียงเวรตีสิปันเนนามิกาเทยยตัตตะโคปากกวาปัญจวัคคีเอปิคุมันเตสีเทวุบุเมพิกเวอันเตปภะชัสสินันะนะเซวิตตาพายโยจายังกาเมสุกามักยามสุขันติกานุโยโขยนอคัมโปวตุตจุชนิโกอานาลิโยอาณาติสันนิโตโยจายังอันตะกิละมะทุธา ลุดโยโขลโคอานิลาลิโยอนันตสันนิโตเอเตเตปิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาทาคาเตนะซาภิสัมพุทธาจักขุกะระปิอานาคารียะอุปาสสะมัยะอภิญญายะสัมโพรัญญานายะสังวัตถิ กตมะจะซาพิกเวมาชิมาปฏิปทาจะท่าคาเตมนะพิอภิษัมบุตราจะขุดคารณีปาสมาะอภิญญาญะสัมโพธายะนิพพานายะทั้งวัตติออายาเมวะอริโยทั้งกิโกมะโคเสยญที่ทางสมาสิสีสมาสะโผลสมาวาจาสมากัมมันโตสมาชิวสมายมวายมุกสมาสติสมาสมาธิอายังโคซาพิกเวมาชิมะปฏิปทาคาท่าคาเทม กท่าตถทธา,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 าขเทนะอภิสัมบุทธาจักกุปรนียานากาุปรนียุปัสสมยยะภิญญายะสัมบุตถะญาณาิพนา,นายะสังวัตสังวัตติอิทังโคปนาปิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามาลชาชัมปิทุกขังโซกับปาริวัทุขะมนโนทัสสุนะปายาซาปิทุกขา อาปิเยหิปะสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิช่างนัลปะติยัมปิกังสร้างคิเตนะปัญจุทาปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคภนา พิกเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจญาังตันนาโโนภาวิภานันทิฆาราคสหคตาตัตตราตัตตราพินันทินิเลยยที่ทางกามฐานห้าปาวตันนาปิปาวตันห้าอีทางโคเวอีทางโคปานาพินันพิกเวทุรขคนิโรโทอริยสัจจโยตัสซเยวาตันห้ายาสัเสสัเสสารวิกว okay. ิลาชี นิโรโธะเบรเคปฏิสโคมุตปติสโคมุติอนาลโยอิทังคณะโชโคปนาปิกเวทุกนิโรธทคามิเีปฏิปทานิสัจจานาย่ว่าอะไรอริโยทังกิโกมะโคเสยยทิทังรรมาตติสิติสมมาสัมปโปสมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาอโยโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ ทางทุกข้งอริยสัจจ์ติเมภิโขเวปุเพอนุสตเตสุตเมสุจักกุ้งุตาปาทิยาณาตถาปาทิปัญญาตถาปาิวิชตาภาทิยาโลโกตาปาิทังโคปนิทางทุกข้งอริยสจจ์เญยัยยานติเมภบิโคเวปุเพอนุสตเตสุตเมสุจักกุ้งุตภาทิ ถปาธิยานางุทาปาธิปัญญาวทปาธิวิชาถาปา่ธิโลโกทถาปาธิตังโฆ้ปฏิทังทุกขังอริยสัจปาริญาติแม่ปิโกเวปุเพนัสุเตสุตเเมจจักปเมสุจักกุ้งถุาปาร์ธิยานางถทปาธิปัญญาถ้าปาธิวิชาทาปาธิโลโก้ถปาธิตังโฆ้ปฏิทังทุกขังอริยสัจปารินปริญญาตันติแม่ปิโกเวปุเพอนัสุเตสุตเมสุจจักกุ้งตปารธิ ยาแนวทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชาวทัปปะิโลโคอุทัปาะทิอุทติอีทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันตุเตสุตเมสุจากคู่ทัปปะิยาแนวทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชาวทัปปะิโลโคทัปปะทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังติเมัปห้าตันติเมพิกเวบุเพอนันตุเตสุตเมสุ ถ้ากุ D ้งอุทปาที่าณังอุทปาทีปัญญาถปาทีวิชาถ้าปาทีโลโคอุทปาที่ทางโคปนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังไปนั้นติเมปิโเวปุเพอนันสุเตสุทเมสุจิเกิกุ้งเถาปาที่าหนังอุทปาทีปัญญาถ้ปาทีวิชาถ้ปาทีโลโกถปาทีอีสัุ่โ ทิทางทุกข์นิโรธะอริยสัจจันติเมฆปิกุเวภูเผอนันุสุเตสุตเมสุจักคุ่นะปาทิยานังอุทาปาริปัญญาหุตาปารธิวิชาวหุตาิออโโลกปาร์ธิตังโกปนิทังทุกข์นิโรธะอริยสัจจันติเมฆปิกุเวจังจัดสัจฉกาตพันติเมฆปิกุเวอนันุสุเตสุธมประเผสัมภเมสุจักคุ่หุทาปาริยานังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชา ทัปปะที่อโลโกธัปปาที่ทางโคบันิธางตุคคณิโรธอริยสัจจังสัจจิกตังติเมอยปิโคเวปุเพนานุสุเตสุตเมสุตุกะคุ้งัปปาที่ยางธัปปาทีปัญญาธัปปาทีวิชชาธัปปาที่อโลโกธัปปาทีอีทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาลิสัน อริยสัจจันติแม้ภิกขเวอุเพอนสัสุตเสสุตเมสุตรักคู่ตาปาทิยาหนังตาปาทิปัญญาตาปา,าทิวิชาตาปาทิยโลโกทุทาปาทิปังโคปันิทังตุกนิโรทขาไม่หีปฏิปทาออริสัจจันติแม้ภิกขเวอานั้สุตเสสุตเมสุตรักคู่ อุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุตาปาทิอโลโคโตังโกตุกนันเนโรธาคารมินีปฏิปทาอริยสัจจังอริยสัจจังพับพันติเมตะพัพพาเวทะพันติเมะพิโกภิกข,าขาวา ุเพยานุสุเมสุสุเมสุชาคุงธาตุบาทยานังธาตุปฏิบัญญาธาตปฏิวิชาวธาตปฏิโลกโคธาตบาติสังโกปนิธาทุกขันิโรธาตขามินีปฏิปทาลยสัจจาบาวิตันติเมียปิโกเวยุเพยานสุเจสุจากรุงธาตุบิยานังธาตุปฏิบัญญาธาตปฏิวิชาวธาตปฏิโลกโคธาตุปฏิยาวะกันกีวันจะเมปิโกเวยิสุอิสุเมสุจตุสุพระยสัจเจสุ เอวันที life, ่ปร nah ิวัติทั้งตวตักสะสะกะรังยะาภูตังยานาทสนังนาวิสุวิสุทังอโหสีเนวตาวานังตาวหังริโคเอสตวเกสปรมะเกสัโสรมะเกาสมณปมิยปจายาสตวะสมัามนุสายามนุตรังสัมมาสัมโพธิปะพิสัมบุตโธปัญญาสิง ยัตโตจะโข้เมพิกเวบุเมสุจะโตสุอิยยศเจสุเอความปริบตังวาทะสะกะลังยะท่าบูตังยานาสสะรังเดสิบุตรสุวิสุทังโอสีอาราธาหังพิกเวสะเทวะกะเรโลเกสะมาละเกสะกระมเกสัมปัสัมมาประมณียาจัปใจยะสัทเวมนุสส์ยะอนุตลางสัมโพสะสัมโพติงอภิสัมพุตโตปัญญญยาสิงยานันจะเกปัง ยาน,านาันชา,า,าปัฏฐะมนะเมทัสสานะอุปะอาทิอุปกุปปะคุปาเมวิมุติอัยยมันเตมันติมาชาตินาติธานีอินตะโมจะอัตาม,มานะมะอาตมาปัญจว,วัคคียปุสภะวะโตภา,า,ตาสียังอนัมิจัน,นสูงอภิอภินันทุงอิอามินอินมาสมินจะปัญหธรรมะเวยนักปนะเวยยะกาลกาลนัสมิง ยะพันยะนามพันยะนาพันยะมาเนีายะสมะโตโกนธัญสวา,าวีวีระชังวีระขัง้งวีตะมะลังธรรมะจักกุ้งทัพาธิยังกินติสมุทะยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเจจะพระกวัตตาพมัจจาเกตปุ მ พาทุเวสัทธรรมุสาเวสุงเอตัมพระกวาตวตาพารันสยามอิทธิสิปัตเธเมิมิคาทายอนุตรังธรรมะจักกังปวัติตังยปวมาปฏิวัติยังสแกนามะวะสแกสัมปฏิวัติยังสเมณสมเนนวาบรามเนนวาเวเทเวนวามาเรนวาตรามุนาวาเกนจิวาโลกาสเมนติ จตุมมหาราชิกาเทวาสัตวมนุสย์เวสุ่งจตุมมหาราชิกานางเทวนางสัตตังสตวาตาวติงสาเทวาสัตวมนุสย์เวสุงตาวติตาตาวติงสานางเทวนางสัตตังสุตวายามาเทวาสัตวมนุสย์เวสุงยามานางเทวานังสัตตังสุตวาดุสิตาจตเทวาสัตวมนุสย์เวซุงจิสิตานางเทวานังสัตตังสุตวานิมานรติละนิมานรติเทวาสัตวมนุสย์เวซุงนิมานรตินางเทวานังสัตตังสุตวะปานิมัตถา อารณิมมิตะวะมิตะวะสวัตตีเทวาสัตว์มนุสย์เวสุงประเมปารณิมมิตะวะสวัตตินางเทวานังสัตตังอุตวาปรมกายิกาเทวาสัตถมนุสย์เวสุงเอตัมบะคขวตาปารันสียังอิสิปตนีนะเมฆายะเมฆาเมฆา,า,า,าทายอนุตรังธรรมจักกังบาวัตตีปัตตาปติวัติตยังสมณ์สมณ์ สมเนนวาพระมวามรามนนาวาเรเวนวามาเรนวารมนวาเกนจิวาโลกสมิติหิอิหิดิกิเตนะชนะชนะนะตามหุตเตนะยาวพระมโลกาสัทโธอภััตชิอยนจัทะะทสศทสหอิโลกาธาตุ สั้างกัมปิสังปะสัมปะกัมปิสัมางปะเจววิธีเวทีอัปปมานโอจัโอลาโลโอภาโซโลเกปะภาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวนังสักคังเทวนังอติกรรมเมวะเทวนังเทวะนุภาวังตะทะขอดพระขาสุธานังอุธานิยนันจิอัญญาสิวัตโกโกนทันโยยันอัญญาอัญญาสิวัตโกโกนทันโยติอีทาง กุตมมมโกนธัญญาสะทัญญากโกนธัญโยเตวะนะมังนาสุอุทิฆาภาผาพุทธานุสติอิติปิโสภะกวาอลังสมาสัมบุตธวิชาจรณะสัมบันโนสุขตโลควิทูอนุตโรปุติสธรรมมาซาลติสัทธาเทวมนุส่านังพุทโตปะกวาติสวะสมาธามนุสติสวะสวะฆาโตภะวตาธมโม สันเศติโกอาฮาิโกโพอภาสาโกโอปนนิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญ so, ูิตสงครั้งปฏิปันโนพรวัโตสาวกขสงโฆสังฆมามีตุบัตปูชปฏิปันโนระวัโตสาวกสรโกสังคั้มมีสู่ชุปฏิปันโนรวัโตสาวกขสงโฆยายะปฏิปันโนพรวัโตสาวกขสงโฆสามิจิปฏิปันโนบวัโตสาวกสงโก ยาดีทางจตายีป <um ุร <maj> <disappearance> <t songs> ิสยุคานิอัตาปุริสบุคลาเอสะพว่าตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยกิเนโยอันคเรีนนโยอนุตตรามุญญาเขตทงโลกัสะตีขอจบบทสบท EP หนึ่งเพียงเท่านี้นะครับ